สวัสดียามเช้าที่บ้านสวนลุงติ่งครับเพื่อนๆ วันนี้มาชมกล้วยไม้สวยๆนะครับ เป็นช้างไอยเรศหรือว่าพวงมาลัยหรือว่าหางกระรอกนะครับ เนี่ยนะฮะพวงยาวมากนะครับ บางทีก็จะเรียกว่าไอยเรศหรือว่าหางกระรอกนะครับ เห็นไหมฮะ วันนี้ออกมาให้ชมสองพวงนะครับ รอบก่อนที่เคยถ่ายไปเนี่ย มีอยู่พวงหนึ่งที่ออกมาสาม สามช่อไปแล้วนะครับ คราวนี้ออกมาอีกสองนะครับ อันเก่าก็ได้เหี่ยวไปหมดแล้วนะครับ วันนี้ก็เดินผ่านมาเห็นตอนเช้าเลยนะฮะ ก็เขาก็เอาความสวยมาให้เราชมชื่นใจยามเช้านะครับ ใบเขาก็จะเป็นเรียวๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ น่าจะเรียกว่าไอยเรศนะครับ ถ้าผมสืบค้นดูนะครับ หรือว่าเป็นหางกระรอกหรือว่าพวงมาลัยนะครับ เนี่ยเหมือนพวงมาลัยเหมือนหางกระรอกมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามมากนะครับ ก็ได้ชื่นชมความงามของเขาแป๊บหนึ่งนะครับ ปีหนึ่งน่าจะออกให้ชมแค่ครั้งเดียวนะ แล้วก็จากไปนะครับ แต่ก็โอ้โหยาวยาวยาวเป็นหลายเซนเลยนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยนะฮะสองพวงสวยๆเลยวันนี้นะครับ อยู่ใต้ต้นลีลาวดีนะครับ เนี่ยใบเขาเป็นอย่างนี้นะครับ ใครมีก็ถ่ายมาชมกันบ้างนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ วันนี้ก็ลากันไปด้วยความสวยงามของไอยเรศนะครับ สวัสดีครับ